ตอกไข่เลย สวยงามมากอะอิ่มแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ จิ้มอะไรดี จิ้มอันนี้ จิ้มแจ่ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปลายแทงครับกับผมโอนะครับที่จะมารีวิวอาหารที่น่ากินน่ากินให้ก็จะเป็นร้านที่ผมไปเองนะครับร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เลือกไว้ก่อน ผ่านไปที่ไหนก็แวะรีวิวให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแซ่บอีลี่ที่เป็นร้านทำเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับคือปกติร้านนี้มันจะเป็นร้านอาหารอีสานเราเคยกิน แต่ว่าอันนี้เป็นสาขาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับจิ้มจุ่มคอลลาเจนนะครับราคา 329 บาทเน็ตน้ำซุปนะครับก็จะมีจิ้มจุ่มต้มยำมันปูแล้วก็ดูโอเราเลือกดูโอไปเวลาในการกินทั้งหมด 1 ชั่วโมง 20 นาที เวลาเลือกปุ๊บเนี่ยตอนที่สตาร์ทมาเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าเป็นชุดหมูชุดเนื้อหรือหมูรวมเนื้อเราเลือกอันนี้ไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็จะมีผักมีอาหารอีสานมีเครื่องเคียงทุกอย่างให้ในราคา 329 บาทสุทธิแล้วเนี่ยรวมเก๊กฮวยชาเขียวมะลิชามะนาวแล้วสตรอเบอรี่น้ำแข็งใสไปแล้วด้วย แต่ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะไม่รวมสามารถสั่งบุฟเฟ่มอสซาเรลล่าชีสได้ในราคา 59 บาท ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยพนักงานก็จะแจ้งรายละเอียดก่อนเลย แจ้งรายละเอียดดีมากนะครับ มีอาหารรายการไหนหมดเนี่ยก็จะแจ้งเราก่อนเลย ถือว่า service แล้วก็บริการเอาใจใส่ดีถ้าเทียบกับราคา เรามาดูน้ำจิ้มก่อนเลยนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีแบบนี้ จะมีให้เลือกเป็นน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตะแกรงให้ แล้วก็จะเป็นที่วางตะแกรงให้แบบดีอ่ะ ก็เทน้ำจิ้มเองเลย ซีฟู้ด เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนเลย เริ่มจากน้ำจิ้มแจ่วแล้วกัน รสชาติจะออกไปทางค่อนข้างเค็มแล้วมีเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนำมาก ถือว่าแซ่บใช้ได้เลยน้ำที่นี่เราสั่งชาเขียวมะลิมา ก็จะมีรสชาติหวานอ่อนๆ แล้วก็หอมจิ้มซีฟู้ด ถึงเครื่องมะนาวที่สัมผัสได้จากความรู้สึกนะ น่าจะเป็นมะนาวเทียม แต่รสชาติค่อนข้างดี น้ำซุปเขาก็มาเสิร์ฟแล้ว วันนี้จะเป็นน้ำซุปดูโอสองรสชาติมีใส่จิ้มจุ่มกับต้มยำมันปู ตอนแรกเขาจะมีคอลลาเจนมาให้ถ้วยหนึ่ง แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันพนักงานก็จะใส่ให้ไปเลย เดี๋ยวลองช้อนดูว่าจะเจอไหม เป็นแบบนี้นั่นเอง คือไม่รู้นะว่าเขากินกันแบบนี้เปล่า ก็จะจืดอะลักษณะคล้ายๆวุ้นจืดๆอะเขาบอกว่ามันคือคอลลาเจน ชุดรวมหมูเนื้อตอกไข่ที่เป็นชุดแรก starter ที่เขาให้มานะครับเขาจะตอกไข่ใส่ลงไปนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อแล้วก็จะเป็นหมูนะครับ หั่นชิ้นไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะครับ เหมือนจิ้มจุ่มตอกไข่เลย สวยงามมากอะเสียดายมาคนเดียวจานเดียวก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ยอาจจะรีวิวได้ไม่เยอะ ตรงหมูที่กองมาด้านบนจะเป็นลักษณะหมูชิ้นใหญ่ๆแบบหมูกระทะแบบหมูจิ้มจุ่มตามร้านส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นหมูแบบสไลด์บางแบบชาบู ใส่ซุปต้มยำมันปูแล้วกัน ลองเอาหมูใส่ไปในซุปใสเดือดมากอะ สุกไหมดูไม่ค่อยออก น่าจะยังไม่สุกชิ้นมันค่อนข้างหนา มันไม่เหมือนชิ้นบางที่เป็นชาบู ส่วนพวกเมนูของกินเล่นส้มตำหลายอย่างเลยตำไทยตำไทยไข่เค็มตำไทยปู พวกลาบตับหวานอะไรพวกนี้ หอยจ้อของทอดเขาเอา something มาเสิร์ฟด้วย คือถ้าจะกินให้คุ้มน่าจะไม่ค่อยเหมาะที่จะมาคนเดียว แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ plan เอาไว้ก่อน เครื่องเยอะจริงๆอ่ะ เครื่องเยอะมากแล้วซุปก็ท่าทางเข้มข้นอ่ะ ชิมซุปให้ละกันแต่แบบมันร้อนมากปกติไม่ค่อยชอบกินของร้อนเท่าไหร่ นี่คือซุปต้มยำมันปูนะ รสชาติน้ำซุปไม่ได้จัดมากแต่รู้สึกถึงความมันๆหน่อยเปรี้ยวเค็มก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ส่วนซุปใสก็ค่อนข้างมีความหอมหอมเครื่องต้มยำแล้วก็กลมกล่อมเดี๋ยวลองแล้วกันอันนี้เนื้อเนาะ จิ้มอะไรดีจิ้มอันนี้จิ้มแจ่ว สวยงามน่ากิน เราบอกว่านุ่มมากเนื้อเขาชิ้นใหญ่ก็จริงนะแต่นุ่มนุ่มมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อนี่หมูคอลลาเจนติดมาด้วยนี่เป็นหมูที่ต้มในซุปใส จิ้มแจ่ว นุ่มอ่ะอร่อยเลยอ่ะแต่ว่าไม่มีทะเลทะเลจะมีแค่ปลาหมึกขาวปลาหมึกกรอบวันนี้เต้าหู้ปลาหมดโดยรวมเราก็อร่อยดีเราลองเบคอนดีกว่าเบคอนหรือหมูสามชั้นอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะจิ้มมะขามเปียกเหรอ อร่อยดีอ่ะคล้ายๆน้ำตกนี่คือเบคอนนะครับหั่นมาบางขนาดนี้แป๊บเดียวน่าจะสุกแล้วใส่ไปเลยรอแป๊บนึงน่าจะสุกง่ายอยู่ สุกแล้วอะหมูไม่แดงแล้วถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ราคาถูกมากเลยนะที่อยู่ในโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สิ่งนี้เดาว่าน่าจะเป็นสันคอดูจากลายของเขาแล้ว ดูสิ พอตอกไข่เข้าไปนี่มันแบบมีความพีคอยู่สุกแล้ว ชิ้นใหญ่นะลองนี้แล้วกันเขาอันนี้มาให้อะไม่รู้มันคืออะไร มันคล้ายๆน้ำตกอะเนี่ย มันคือคล้ายๆแจ่วที่ผสมน้ำมะขามเปียกอะแล้วมันจะมีรสเปรี้ยวของมะขามเปียกด้วยใช้ได้นะถือว่ารู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบคุ้มค่าเพราะมัน329 บาทเองเน็ตสุดทีแล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มพนักงานก็โอเคจ้างคนไทย คุยเอาเรื่องเนื้อชิ้นนี้เหนียวอ่ะบางชิ้นนุ่มบางชิ้นเหนียวชิ้นแรกที่กินก็นุ่มแบบนุ่มฟินเลยนะธรรมดาของเนื้อเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเนื้อที่แบบหนาๆแบบหมูกระทะเห็นปะ จะเป็นเนื้อหนาๆแบบเนี้ยคอลลาเจนใส่มาให้ไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แค่มีความรู้สึกว่าได้กินคอลลาเจนเลยทำให้ดูสุขภาพดีมั้งจริงนะคอลลาเจนกินเข้าไปมันก็ไปย่อยเป็นโปรตีนมันไม่ได้ทำให้ผิวดีขึ้นอะไรมากมายแต่ติดใจอันเนี้ย จริงๆอันเนี้ยแบบอร่อยอ่ะ คือร้านเนี้ยปกติเรามากินอาหารอีสานที่มันไม่ใช่บุฟเฟ่อะราคามันก็สูงอยู่แล้วนะน้ำตกอะไรเงี้ยจานละ80 90 100นึงดังนั้น329ถือว่าไม่แพงเลยแล้วบุฟเฟ่ที่เป็นอาหารอีสานแบบเนี้ยแนวเนี้ยไม่ค่อยมีเราสั่งเมนูของกินเล่นไปพวกของทอดกับลาบอะไรพวกเนี้ยรอประมาณ10กว่านาทีนิดนึงนะค่อนข้างนานนิดนึงน่าจะทำสดมั้งเพราะว่าดูสิน่าจะเพิ่งทอดเสร็จเลยอันนี้คือเกี๊ยวปลาทอดตรงนี้นุ่มกรอบก็เดี๋ยวลองชิมคือค่อนข้างอมน้ำมันหนักมากเราใช้วิธี คือไม่ไหวจริงๆอ่ะขอหน่อยเถอะขออนุญาตซับน้ำมันแบบแมนนวลค่อยยังชั่วดูดีขึ้นเยอะข้างในจะเป็นเกี๊ยวปลาคล้ายๆลูกชิ้นปลาข้างในน้องชิมแบบเปล่าๆตรงกลางจะคล้ายๆลูกชิ้นปลา มีความพองข้างในอ่ะ ข้างในเป็นอากาศแล้วก็หยุ่นๆเค็มๆ ตัวเกี๊ยวก็ไม่ได้กรอบมาก โดนความเป็นลูกชิ้นปลา ความเหนียวมันก็ค่อนข้างใช้ได้ รสชาติจะเค็มๆ อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะลาบทอด ดูไม่มีน้ำมัน รสลาบค่อนข้างชัดเจนแล้วก็หอม มีความเผ็ดแทรกขึ้นมา ส่วนรสอื่นไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่ เปรี้ยวเค็มหวานไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเผ็ดจะเด่นแล้วก็หอมเครื่องของมัน ส่วนนี้คือลาบหมู ค่อนข้างสีดูจัดจ้านพอสมควรเลย เห็นสีขนาดนี้ก็จริงแต่ว่ารสชาติของเขาเนี่ยมีความหวานค่อนข้างหวานแล้วก็ไม่ค่อยเค็มเปรี้ยวอ่อนๆหวานนำเผ็ดนิดๆนะครับเป็นรสชาติกลางๆโอเคอะส่วนของสดก็ค่อนข้างมาเร็วประมาณ5นาทีเวลาสั่งเพิ่มเวลาสั่งสันคอหมูจะมาประมาณนี้อันนี้เป็นไก่บดทรงเครื่องแล้วก็ไส้อ่อนไก่บดทรงเครื่องนะครับจริงๆเขาจะให้เอาไม้พายเนี่ยตัดทีละอันแล้วก็ลงหม้อแต่ว่าเรามีแค่มือเดียวก็ไม่ทำให้ดูนะไม่รู้จะถือกล้องไงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใส่มันลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะชิมให้นะครับเวลาสั่งสันคอหมูสไลด์เนี่ยหนึ่งที่ก็จะมาประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับถือว่าเยอะนะสันคอหมูสไลด์ที่ ลายสวยๆแบบที่ให้ดูเมื่อกี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติไปซื้อเป็นแพ็คตามซูเปอร์กล่องหนึ่งก็เกือบ100แล้วอะมีไม่กี่ชิ้นเองเราอยู่ในยุคที่กินบุฟเฟ่มันถูกกว่าทำกินเองแล้วอะนะครับไอเนี้ยอร่อยชอบความรู้สึกแบบอีสานอะ เพราะร้านนี้วัตถุดิบก็ดีไงแล้วราคามันก็แบบไม่ได้แพงไปสำหรับทุกวัยเลยเด็กๆแบบเลิกเรียนก็มากินได้แต่ก่อนผมจบดมไงมันก็อยู่ใกล้ๆที่นี่ใช่ไหมแต่ก่อนไม่ค่อยมีอะไรกินเดี๋ยวนี้เพียบเลย มันไม่ต้องแปลกใจถ้าเดี๋ยวนี้คนอ้วนมากกว่าแต่ก่อน อาหารบุฟเฟ่ต์แบบเปิดเยอะมากแล้วมันไม่แพงวัตถุดิบก็ดีนี่สิ่งนี้ก็คือไก่บดทรงเครื่องเมื่อกี้กลัวร้อนยังร้อนแน่ๆจิ้มอะไรดีจิ้มแจ่วแล้วกัน นิ่มๆเอาละเอียดจิ้มลงไปเหมือนหมูสับแต่ไม่เหมือนหมูสับนะเนื้อมันจะละเอียดร่วนกว่าหมูสับมีกรุบๆหน่อยรสชาติก็ไม่มีอะไรมากก็ไก่ก็แปลกดีเมนูหลากหลายนะครับนี่ไส้อ่อนเขาจะหั่นมาเล็กๆแบบนี้เมื่อกี้ตอนดูในจานมันไม่ค่อยเป็นชิ้นเท่าไหร่จิ้มอะไรดีซีฟู้ด เหนียวก็ไส้อ่อนนะเนาะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเคี้ยวขาดไหมไม่ขาดคือได้แค่เคี้ยวให้มันนิ่มๆแล้วก็กลืนลงไปทั้งชิ้นคาวไหมมันก็มีกลิ่นนิดหน่อยอ่ะเหมือนกินไส้อ่อนที่ใส่ในโจ๊กแบบนั้นเลยนี่คือหอยจ้อกรอบข้างนอกเพราะเมื่อกี้เราซับน้ำมันแล้วแล้วมันกรอบกรอบเลย ร้อนฟองเต้าหู้ด้านนอกกรอบมากข้างในร้อนเนื้อข้างในจะหยุ่นๆคล้ายๆลูกชิ้นก็อร่อยดีมีรสชาติเค็มอ่อนๆครับเมนูสุดท้ายของเราก็คือปีกไก่ทอดสมุนไพรสมุนไพรของเขาก็คือใบมะกรูดนั่นเองจะหั่นมาเป็นงี้แล้วก็เสิร์ฟงี้3ชิ้น ค่อนข้างแห้งไม่ค่อยมีน้ำมันเยอะมาก ร้อนคือเพิ่งทำเสร็จเลยอะโดนใบมะกรูดไปหน่อยนึงกรอบนะไก่ก็กรอบเนื้อชาติเค็มมันอ่อนเป็นเมนูกินเล่นที่โอเค สรุปนะครับร้านนี้วัตถุดิบค่อนข้างดีเป็นบุฟเฟ่สไตล์อีสานที่มีแค่ไม่กี่ร้านนะครับที่ขึ้นห้างราคาไม่ได้แพง329 บาทเน็ตที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแอบแฝงนะครับก็จ่ายแค่นี้แล้วจบเลยแล้วก็น้ำซุปมีให้เลือก2แบบเมนูค่อนข้างหลากหลายไข่สั่งได้ไม่จำกัดเวลาสั่งเนื้อมาหลายๆอย่างเอาไข่ตอกลงไปด้วยก็โอเคดีอย่างหนึ่งที่บอกว่าเนื้อตอนแรกนุ่มอ่ะคือต้องดูดีๆนะเวลาเราจะสั่งมันมีเนื้อที่นุ่มอ่ะก็ต้องเขียนว่าเนื้อนุ่มนะมันถึงจะนุ่มแต่ว่าถ้าเป็นโคขุนสไลด์อ่ะจะเป็นส่วนที่ไม่ติดมันเลยแล้วก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างเหนียวถ้าคนไม่ชอบกินเนื้อก็จะไม่ชอบนะครับแต่ว่าเนื้อนุ่มเนี่ยโอเคแล้วก็นุ่มมากนะครับร้านนี้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่โอเคอ่ะราคาไม่ได้แพงมากนะครับอร่อยโดยรวมเป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับบุฟเฟ่ต์สไตล์นี้วันนี้เท่านี้ละกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเจอกันสำหรับช่องลายแทงนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ